มีเวลาพอที่จะ support คอกับหลังโอเคไหม ตอนนี้เคสต่อไป ช่วยด้วยครับ
บอลิ้ว
ตรวจแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเลย ปกติทุกอย่าง scene ก็ safe ปกติทุกอย่าง ABC ปกติทุกอย่าง แต่เคสนี้เราต้องดูแล C spine ไหม ดูแล อ่ะ มา support ศีรษะ เข้าประตูนี้ จับหัวคนไข้ไป stabilize มา ใส่ hard collar เต็ม steam Scene safe คนไข้ไม่มีอะไร เต็ม steam 100%มานี่สิ มานี่ hard collar ใส่ hard collar ABC ปกติ วัดแล้ว3 นิ้ว ใส่ คนไข้ไม่ต้องขยับหัวมาใส่ hard collar เงยใส่เลย มีเวลาไม่ต้องแก้ไข ABC หาอุปกรณ์ให้ครบชุด เอา KED มาใส่ โดย KED นั้น ให้เราเอาด้านหัวตั้งขึ้น ด้านกว้างๆวางข้างล่างนะคะ แล้วก็ให้จำไว้ด้านที่เราจะรัด belt อยู่ด้านนอก เธออย่าเอาด้านนี้ไปด้านหลังผู้ป่วย เอาด้านหลังผู้ป่วยคือด้านเรียบๆ พับให้เรียบร้อยไม่เกะกะ แล้วก็สอดเข้าไปในขณะเดียวกันไอ้คนนี้ก็ดันผู้ป่วยออกมานิดนึง อ่ะ ยัง คนไข้พูดรู้เรื่องให้ความร่วมมือได้ ไม่เป็นไร สอดเข้าไป สอดเข้าไป อ่ะ ไม่ อย่ากางสิ อาจารย์อุตส่าห์พับเธอจะกางทำไม สอดเข้าไปก่อน ถ้ามีคนด้านนู้น เอาคนด้านนู้นจับไหล่ช่วย ในคนนี้ จับไหล่ยกช่วย สอดไป พอสอดเสร็จแล้วค่อยกาง พอกางเสร็จแล้ว นะ จับตั้งให้ตรง ในคนนี้มีหน้าที่ support ศีรษะนะคะ แล้วก็ เอามาวางใต้ศีรษะ ประการแรก เอาตัวโตๆออกมาสิคะ เอาตัวโตออกมา ประการที่หนึ่งดูว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม อ่ะ ตอนนี้เอาคนตัวเล็กมา คนตัวเล็กไปอยู่ด้านโน้น ดูว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม อย่าเบี้ยว ขวามากกว่าซ้าย ซ้ายมากกว่าขวา ตรงกลาง แล้วจุดที่สองที่สำคัญก็คือ ขอบของ KED ต้องอยู่ใต้รักแร้ ดึงขึ้น ดึง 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 ต้องอยู่ใต้รักแร้ เข้าใจไหม ส่วนใหญ่จะไม่ดึงขึ้น ใต้รักแร้ โอเค นะ หลังจากนั้นก็ติด belt ได้ ติด belt รัด belt เลย รัดช่วยกัน อ่ะ เวลารัด belt เหมือนกันกับบอร์ด spinal board ก็คือเอาไม่ได้เอามือใส่ เอามือใส่เข้าไปแล้วดึง เอามือใส่เข้าไปแล้วดึงดึงเอามือเธอใส่แล้วดึง ดึงแน่นแสดงว่าไม่หลวมแล้วก็ไม่แน่นเกินไปแต่ถ้าเธอดึงปุ๊บแล้วเธอค่อยมาสอดมันไม่ได้เข้าใจไหมเธอสอดก่อนแล้วค่อยดึง โอเค โอเค เก็บสายแบบไหนก็ได้ยัดมันเข้าไป ไม่ต้องสวยงามขอให้มันไม่ละเกะละกะไอคนนี้อย่างเงยไอคนนี้ทำคนไข้ตรงๆโอเค หนึ่งลำตัว สองขอบกางเกงใน เธอรู้จักขอบกางเกงในนะ
ถ้าไม่ใส่นะครับ
ไม่ใช่เปรียบเสมือนขอบกางเกงใน ไหนเส้นข้างล่างหาเส้นข้างล่าง หาเส้นข้างล่าง หาเส้นข้างล่าง ด้านนู้นก็เหมือนกัน หาเส้นข้างล่าง นะคะสอดล่างผู้ป่วย สอดล่างกระตึบกระตึบกระตึบขึ้นไปจนมันเป็นขอบกางเกงในด้านล่างกระตึบอย่างนี้ จนไปเป็นขอบกางเกงในด้านล่างแล้วรัด อย่ารัดเจอ 1% burn หรือบางคนเถียงอาจารย์ว่าไม่ใช่ 1% burn อาจารย์ 3% burn มันบอก กระตึบกระตึบก่อนมันยังไม่ขอบกางเกงในเลย อย่าดึงด้านเดียวดึงสองด้านสิกระตึบกระตึบกระตึบ
เป็นคนไข้อย่าเจ็บสิ
รัด เช่นเดียวกันเอามือล้วงเข้าไปดึง เช่นเดียวกันเสียบเข้าไปอย่าเกะกะเพราะถ้าเกะกะเผื่อมันไปเกาะอะไร นะคนไข้จะบาดเจ็บหลังจากนั้น3คือศีรษะ นะคะ ศีรษะ ปวดคอมันก็จำเป็นละค่ะคนไข้คะ เพื่อประคองนะคะ อ่ะ นะอ่ะ ประคองคนไข้ลุกนั่งคนไข้นั่งนิดนึง ไอคนนั้นไอคนอยู่นี้ไปไหนมาติดคนนี้จับตลอดมันมีช่องว่างระหว่างหัวกับ KED เอาหมอนมาใส่ เอาหมอนมาใส่ อ้าวเจ้าหน้าที่ไปไหนคนนึง เอาหมอนมาใส่รัดหัว คนนี้จับ รัดหัวหน้าผาก หน้าผากเพื่อให้แน่นเฉียงลง ได้ได้ ได้ โอเคใส่สิคะใส่ ใส่เธอก็อย่าใส่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาใส่ตรงกลาง ติดเฉียงลง คนนี้ปล่อยไม่ได้ โอเค เฉียงลง ข้างล่างใต้ hard collar เฉียงขึ้น คนไข้ A B C D scene safe เข้าใจนะ แต่ถ้าทำไปทำมาโอ๊ยหายใจไม่ออกแล้วคุณหมอหยุดทำอย่างอื่นออกมาเข้าใจไหม
หมอหายใจไม่ออก
ยังจะฝึกอันนี้จะฝึกอันนี้ โอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นเหมือนเดิมเอาบอร์ดมา FR คะ ขอบอร์ดหน่อยค่ะ คนนี้จับเหมือนเดิม นะ คนนั้นเข้าไปเตรียมยกขาเหมือนเมื่อกี้แต่ตอนนี้มีอะไรที่ support กระดูกหลังดีขึ้นใช่ไหม เสียบใต้ตูด บนเบาะ FR มาจับช่วยกันค่ะมาอีกค่ะ อ่ะ จับไหล่จับไหล่ เตรียมยกขา บอกกิจกรรมว่าพลิกตัวพลิกตะแคงตัวผู้ป่วยแล้วก็1 2 3แล้วก็ปฏิบัติการพลิก ตัว
พลิกตัวผู้ป่วยนะครับ1 2 3ครับ
โอเค วางตัวผู้ป่วย
วางตัวผู้ป่วยครับ
อย่าเพิ่งปล่อยมานี่อย่าเพิ่งไปห้ามปล่อย
วางตัวผู้ป่วยครับ1 2 3
แล้วก็วางคนนั้นยกขางอแล้วก็ผ่านมาจับ นะ
1
สไลด์ตัวขึ้น
สไลด์ตัวขึ้นนะครับ1 2 3
เอาอีก
อีกรอบนะครับ1 2 3
ไอ้พวกนี้เขายังไม่นับถึง3เลยชอบจะทำแล้วจับบอลเอาวางขาลง ออกมานอกรถออกมาออกมาเธออย่าข้ามรถ มาจับบอล FR คะช่วยจับบอล รูเดียวกันรูเดียวกันไอ้คนจับหัวจับยกบอลขึ้นสั่ง
ยกบอร์ดขึ้นนะครับ1 2 3
แล้วก็ไปแต่งตัวเหมือนเดิมเข้าใจนะ อ่ะเพราะฉะนั้นการเอาคนไข้ออกจาก
3วางครับ
สไลด์ผู้ป่วยเดี๋ยวก่อนสไลด์ เปลี่ยนมือเป็นยังไงคะเปลี่ยนมือเป็นไงโอเคมือซ้ายทำไงคะ
เลื่อนขึ้นมาจับใต้หลัก ที่ไหล่
ไอคนนี้ทำไงคะจับสะโพกแบบนี้
สไลด์
สไลด์ผู้ป่วยลง
นะครับ1 2 3ครับ
สไลด์ลง เอาลงเอาลงต้องเอาลงต้องเอาลง
1 2 3
เธอจับบอร์ดไว้หน่อยบอร์ดลื่นจับบอร์ดไว้ พื้นดินมันจะไม่ลื่น V shape จับหัวเกงเลยก็ได้สไลด์ลง
1 2 3
ไม่ต้องเขานะ สไลด์อีก
1 2 3สไลด์ลงครับ
อ้าว ขึ้น
1 2 3สไลด์ขึ้นครับ
เอาขึ้นอีก
1 2 3ขึ้นอีกครับ
โอเค ตอนนี้ เมื่อไหร่เราจะหยุดสไลด์ขึ้นสไลด์ลงคือ ดูตรงไหนคะ
ไหล่
ไหล่อยู่ต
แถบ
รงไหน ขอบล่างของแพด เอาแพดมาใส่ แพดมาใส่เอา belt มาใส่ เอาแพดมาใส่เอา belt มาใส่ อย่าขยับคนไข้แบบนั้นไม่เอา พวกนี้ชอบนับผิดคือถ้านับแบบนี้บางคนมันจะสไลด์ไม่ตรงกันไงเธอต้องบอกว่าสไลด์ผู้ป่วยลงครับแต่ยังไม่ต้องทำ1 2 3เมื่อสิ้นสุดคำว่า3ปฏิบัติการเลยเข้าใจไหม ชิดหู
ชิดบ่า
ชิดไหล่ โอเคถูกยังไม่เธอจับเธอไม่ต้องยุ่ง เธอจับตลอดมือจะปล่อยได้เมื่อใส่ head immobilize เสร็จ หัว วางบนหน้าผากเฉียงลงคางวางใต้ hard collar เฉียงขึ้น เร็ว ไอคนนี้อย่าเสียเวลาไปหา belt มา
คำมัดขา
ไปหา belt มา รัดตำแหน่งไหนก่อนคะ รัดตำแหน่งไหนก่อนคะ
อก
ใต้หน้าอกก่อนบนหน้าอกก่อนก็คือใต้รักแร้
บนหน้าอก บนหน้าอกเหนือไข่เหนือเข่า
ถ้ามีหน้าอกก็คือบนนมเหนือนม
เหนือนมเหนือไข่เหนือเข่า
เฉียงขึ้นข้างล่างเฉียงขึ้นอ่ะรัด รัดเร็วเร็วเร็วช่วยกัน อย่ารัดขาก่อนเดี๋ยวลำตัวไม่ได้ก็จะแก้มัดเสียเวลา รัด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  อ่ะในคนนี้เอามือออกได้
เข้าไหล่ก่อนเข้าข้างในก่อน
เร็วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เร็ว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 
ช่วยกัน ถ้าคนไข้ A B C D มีเวลารัดให้มันดีๆเพื่อ support C สบาย แต่ถ้าคนไข้หายใจเร็วคนไข้มีปัญหานั่นปัญหานี่รัดสองเส้นได้ คือเส้นบนกับเส้นกลาง แต่ถ้าคนไข้มีปัญหามากๆจะ CPR แต่ญาติเยอะมากต้องยกขึ้นไปบนรถรัดเส้นเดียวเข้าใจนะ
ค่ะ
รัดเส้นบนหรือเส้นกลางแล้วแต่อำนวยขอไม่ให้ตกบอร์ด นะคะ เช่นเดียวกันเอามือรองแล้วดึง เก็บสาย นะคะ แล้วค่อยเหนือเข่า ถ้ามีแผลฉีกไม่รัดทับที่ฉีกเข้าใจนะ โอเคออกบอร์ดนะเธอจับขอบบอร์ดด้านนี้ พลิกบอร์ด1 2 3เดี๋ยวสั่งก่อนพลิกบอร์ด
พลิกบอร์ดครับหนึ่งสองสาม
พลิก อ้วกได้เข้าใจไหมอ้วกได้ จับ